Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่นี่นะครับที่เราคุ้นเคยกันนะนั่นก็คือศูนย์ CWM นะครับอนุภาพภูเก็ตนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับผมพาท่านผู้ชมเนี่ยมา preview น้องแมวของเรานะครับนั่นก็คือ Ora Good Cat นะครับผมตามสัญญานะครับผมบอกท่านผู้ชมไว้ว่าผมจะพาท่านผู้ชมมา test drive นะครับผมน้อง Ora Good Cat นะครับซึ่งตอนนี้ก็รอคิว test อยู่นะครับ เพราะว่ารถอะน่าจะมีคันเดียวนะที่เขาไว้ให้ test นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็มีลูกค้าท่านอื่นนะครับเขา test อยู่เดี๋ยว ถ้ารถมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า สมรรถนะการขับขี่นะครับผมความนุ่มสบายนั่งภายในเป็นยังไงขับเป็นยังไง feeling การขับเป็นยังไงนู่นนี่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวไปรอดูพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยก็จะได้ดูไปพร้อมๆกับผมนะครับว่าเนี่ยการขับขี่ของ Ora Good Cat นะครับ เมื่อลงถนนจริงๆอ่ะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นน่ะเดี๋ยวพาไปดูคันจริงๆอีกรอบหนึ่งนะครับของ Ora Good Cat นะครับ รุ่นกลางสีขาวและสีฟ้านะครับ ไปดูว่าน้องแมวสีขาวสีฟ้าเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ
รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Ora Good Cat นะคะภายใต้รุ่น 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะสำหรับ คนขับนะคะ มันเป็น smart key เนาะซึ่งจะปลดล็อกหรือล็อกได้เฉพาะฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งเดียวเนาะลองดูภายในค่ะ ขออนุญาตรัดเข็มขัดนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นการปรับเบาะแบบไฟฟ้านะคะ อนุญาตนะคะ
ไอ้ อันนี้ก็ปรับได้ใช่ไหมครับไอ้พวงมาลัยตรงเนี้ย ปรับยังไงก็ว่านะผมลืมแล้ว พวงมาลัยดันขึ้นนะลง
นี่ค่ะ ดันแต่ว่าจะแข็งหน่อยใช่ใช่ค่ะ
ต้องดันลงใช่ไหมฮะ อืม
โอเค ขนาดขึ้นเนาะ
ครับ
ค่ะในส่วนของโหมดการขับขี่นะคะ ของเรามีหน้าจอขนาด 17.25 นิ้ว เราจะมีในส่วนของการตั้งค่านะคะใช้เป็นทัชสกรีนตั้งค่ารถยนต์นะคะ ในการตั้งค่ารถยนต์เนี่ยคุณพี่สามารถเลือกได้เลยเพราะของเราเนี่ย ชุดคำสั่งเสียงเราก็มีสำหรับ voice command เป็นภาษาไทยนะคะลงการควบคุมพวงมาลัยของเราจะเป็นมีทั้งหมด 3 โหมดนะเบาสบายสปอร์ตนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกดูตามความเหมาะสมในการขับขี่ด้วยนะคะ การควบคุมรถนะคะ การควบคุมรถของเราพวงมาลัย power ที่เลือกไว้เป็นสปอร์ตเนาะ การคุมตัวรถตัวนี้ก็เป็นลักษณะของการใช้งานค่ะ เช่นปลดล็อกฝั่งประตูคนขับหรือปลดล็อกทั้ง4ประตูนะคะ ในการล็อกประตูจะใช้ในความเร็วเท่าไหร่ เราสามารถตั้งค่าได้ด้วยการ touch screen ตรงหน้าจอนะคะ แล้วก็พับกระจกอัตโนมัติในขณะล็อกเนี่ยเราเลือกเป็นพับอัตโนมัติเนาะ
ครับ
ส่วนในเรื่องของหน่วงเวลาในการปัดน้ำฝนนะคะ อันนี้เลือกไว้ระดับปานกลาง ตั้งค่าไฟส่วนใหญ่เป็นไฟเพดานหรือไฟสองทางเวลาดับเครื่องนะคะ ขณะเข้าไปที่พักเนี่ยเราสามารถเลือกเป็นวินาทีได้เพื่อให้เราได้ใช้งานกับเขาสำหรับไฟ
ครับ
อันนี้หมด การชาร์จแบบ wireless charger ต้องขออนุญาตเปิดใช้งานนะคะ เนื่องจากว่า wireless charger ค่ะ หากเปิดประตูข้างใดข้างหนึ่งไม่สนิทหรือเปิดประตูไว้นะคะ ตัว wireless charger ตัวนี้จะไม่ทำงานทันทีเนาะ
อื มครับ
โอเค แต่ทุกครั้งอะค่ะ แนะนำว่าบางทีถ้าเราไม่ได้ดูเนี่ยเราอาจจะกดปิดไว้ เรียบร้อยนะคะสำหรับการขับขี่อัจฉริยะค่ะ
ได้ครับ
การขับขี่อัจฉริยะตัวนี้จะมีตัวช่วยด้านหน้านะคะ ในการระบบช่วยความปลอดภัยคนเดินเท้าในความเร็วต่ำระบบจะช่วยเบรกฉุกเฉินให้นะคะ ในส่วนของระบบช่วยความปลอดภัยด้าน อันนี้จะเป็นเรื่องการชน เราจะเปิดระบบการช่วยเบรกฉุกเฉินไว้เหมือนกันเนาะ แต่ก็ในความเร็วต่ำเหมือนกันนะคะ ตรงทางตรงทางแยกเราจะมีให้เหมือนกัน แต่ต้องมีเงื่อนไขเหมือนที่บอกไปตอนแรกนะคะ ความไวในการแจ้งเตือนส่วนใหญ่จะเลือกเป็นมาตรฐานก็ได้ หรือจะเป็นการแบบต่ำก็ได้ ข้อมูลของป้ายจราจรนะคะ เราจะมีส่วนข้อมูลของป้ายจราจรนะ เวลาคุณพี่ขับไปอะค่ะ มันจะรถคันนี้มีเรดาร์แล้วก็มีเซ็นเซอร์ สามารถตรวจจับดูได้ว่าถนนเส้นที่ขับผ่านอยู่ตอนนี้ เราควรใช้ความเร็วที่เท่าไหร่ตามกฎหมายที่ถนนเส้นนั้นกำหนดเพื่อเตือนเราหรือช่วยเราในการที่ไม่ผิดกฎจราจรและปลอดภัยด้วยนะคะ
อืมครับ ครับ ครับ
ในการขับขี่ตัวช่วยให้อยู่ในเลนนะคะ ขออนุญาตเปิดใช้ในขณะที่ออกไปเนาะแต่ถ้าเราหยุดนิ่งเราจะไม่สามารถสัมผัสกับความรู้สึกพวกระบบ lane assist ตัวนี้ได้
ครับ
ระบบตัวช่วยพวกนี้ค่ะเป็นระบบตัวช่วยเมื่อรถออกนอกเลน
ครับ
เมื่อคุณพี่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะคะ เมื่อออกนอกเลนจะมีเสียงขึ้นมาดังติ๊ดๆนิดนึงแต่ไม่ถึงขนาดรบกวนมาก
อืม
แต่ถ้าเกิดกรณีไม่ได้เปิดสมมุติว่าเราขับรถระยะทางไกลนานๆเนี่ยไม่แนะนำว่าถ้าไม่เปิดเนี่ยอาจจะมีการหลับในได้ เขาจะต้องมีระบบ
อืม
lane assist เพื่อควบคุมเราควบคุมพวงมาลัยช่วยหน่วงนิดนึงให้เราไม่ออกนอกเลนแล้วไปเกิดอุบัติเหตุ
ครับ ครับ
หรือเหมือนกระตุกเรานิดนึงด้วยเสียงว่า เกิดเผลอจังหวะหลับในคนเรามันเกิดอุบัติเหตุกันได้เนาะเปิดระบบตัวนี้ไว้อะค่ะเป็นเหมือนเพื่อนช่วยร่วมเดินทางไปในตัว
ครับ ครับ
เราสามารถเลือกได้3รูปแบบค่ะ เป็นการระบุว่าช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนหรือควบคุมรถให้อยู่กลางเลน
ครับ
ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้จะจับถนนเส้นนั้นเป็นหลักว่า
อืม
ถนนชัดหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ต้องขอย้ำนะคะ ถนนบ้านเราอาจจะไม่ได้ชัดทุกเส้นทาง
แล้วบางทีก็เบี้ยวได้
ใช่ บางท่านก็จะไม่ชอบเนื่องจากว่าเขาอาจจะเตือนเยอะนะคะ
<laughs> ครับ
มีทั้งสั่นเสียงในการเตือนค่ะ สามารถเลือกได้ โอเค ทีนี้ในส่วนของ อุณหภูมิขออนุญาตมาเรื่องอุณหภูมินะคะแอร์สามารถปรับได้ จริงๆแอร์พวกนี้เป็นฟังก์ชันอัจฉริยะเล่นได้ในมือถือหรือแอปพลิเคชันเนาะ
อืม
เช่นเดียวกับ Haval H6 นะคะ
ครับ
รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของผู้ช่วยการใช้พลังงานนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตอนนี้เหลือ 87% นะคะ จาก 100% เนาะ ระยะทางที่ขับต่อไปได้ เราจะสามารถดูได้จากการโหมดการใช้พลังงานเมื่อกี้
ครับ
ทีนี้ค่ะ เราจะมาดูว่ารถคันนี้เป็นรถไฟฟ้า ซึ่งความเงียบเขาจะเยอะ เวลาเขาขับไปบนท้องถนนที่เป็นแหล่งชุมชน หรือคนที่เดินผ่านมา จะไม่ได้ยินเสียงเรารถของเราเนื่องจากว่าเป็นรถไฟฟ้า
ครับ
เราสามารถเลือกเสียงได้3เสียง ให้คนบุคคลภายนอกที่ใช้รถใช้ถนน ในระยะที่อยู่ใกล้ประชิดกับเราอย่างน้อยเขาก็ได้ยินว่ามีรถกำลังขับเคลื่อนอยู่ใกล้เขา
อืมอืม
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทั้งสองฝ่ายนะคะ
ครับ
เป็นเสียงแต่ต้องเกิดขึ้นในขณะที่เราขับในความเร็วต่ำนะ
อืมครับ
โอเค ทีนี้เป็นเรื่องระดับการกู้คืนพลังงาน ในขณะใช้ความเร็วต่ำค่ะรถคันนี้จะช่วย ถ้าเราเปิดโหมดการขับ เราใช้ระดับสูงไปเนี่ย มันจะรู้สึกได้ในขณะขับขี่ว่าระบบนี้ช่วยเบรกให้ในตัว
อืม
แต่อาจจะเบรกได้หน่อยในความเร็วต่ำเนื่องจากว่าเขาจะต้องใช้การเบรก
อืม
เวลาเบรกเขาจะกลับคืนเข้าสู่พลังงานเก็บแบตเตอรี่
อืม
เก็บให้เราได้อยู่ใช้งานได้นานขึ้นนะคะ
ครับ
โหมดคันเร่งอัจฉริยะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ฮัลโหลจ้ะ เดี๋ยวพาโทรกลับได้ไหมคะ ขอโทษทีนะค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โหมดคันเร่งอัจฉริยะแนะนำว่าต้องเปิดอย่างใดอย่างหนึ่งพร้อมกับ e-pedal เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่อาจารย์มาแนะนำตอนที่มาจอดที่นี่กว่านะคะ
ครับ
การรักษาอุณหภูมิควบคุมไว้ อันนี้ขอแนะนำเป็นเปิดไว้ตามมาตรฐาน แต่โหมด Eco Plus อะค่ะ แนะนำว่าถ้าเกิดแบตเตอรี่เราใกล้จะหมดหรืออ่อน สักต่ำกว่า 50 นะคะ
อืมควรจะเปิดใช่ไหมอืม
เราควรจะเปิดโหมด Eco Plus เนื่องจากว่าเขาจะช่วยควบคุมอุณหภูมิแอร์แบบไม่ให้เย็นเลย เพื่อจะให้เราได้นำรถเข้าไปเตรียมชาร์จได้อย่างทันท่วงทีและในความเร็วที่ไม่เกิน
อืม
60 กิโลเมตรด้วยนะคะแต่จะวิ่งได้ไม่นานมากนะคะ
ครับ
เพราะว่าด้วยแบตเตอรี่ด้วยนะคะอันนี้ไม่แนะนำให้ต่ำกว่า
อืม อืม
50 หรือคือ 20 นี่คือเส้นผ่ายาแดงแล้วไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอเค เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะคะ เตรียมเราจะมีในส่วนของเบรกมือและออโต้โฮนะคะเบรกมือไฟฟ้าจะอยู่ด้านนี้ตอนนี้เราตั้ง
ครับ
setup ไว้เรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่คุณพี่รัดเข็มขัดเนาะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเวลาแตะคันเร่งแบบ D เหยียบเบรกปรับเป็น D แตะคันเร่งแค่นิดนึงเบรกมือไฟฟ้าจะตัดออโต้ไปเลย
อืมครับ
นะคะยกเว้นแต่คุณพี่เนาะปลดล็อกเข็มขัด
ครับจะลองเลย
ระบบเบรกมือไฟฟ้าจะไม่ทำงาน
อ่า
โอเคค่ะ ลองดู
คันเร่ง
เห็นไหมคะ
อ๋อโอเค
ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ด้านซ้าย
อ๋อใช่ครับครั้งที่แล้วนี่งง
ค่ะ ส่วนกล้องนะคะ เราจะสามารถดูกล้อง 360 องศาได้ที่หน้าจอพวงมาลัยตรงนี้เลย จะมีรูปกล้องอยู่
อ๋อครับ
โอเค ในส่วนของปั๊มน้ำมันนะคะ สถานีใกล้เคียงแอปพลิเคชัน Great Wall จะโชว์ให้ดูเลยว่า บริเวณจังหวัดที่เราเดินทาง บริเวณไหนมีที่ชาร์จให้เราได้บ้าง เช่นปั๊มน้ำมันโรงแรม
อ๋อ
ห้างสรรพสินค้า หรือจะเป็น Partner Store ค่ะ ทุก Partner Store ค่ะ ตอนนี้ Great Wall กำลังเร่งสร้างทุก Partner Store แต่ละจังหวัดให้มีจังหวัดละหนึ่งที่ ค่ะ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้ไป test drive เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะบอกท่านผู้ชมว่า ความรู้สึกอะมันก็ เหมือนที่เขาเคยพูดกันนะครับเริ่มต้นที่แบบว่า ช่วงล่างก่อนนะมันก็อาจจะแบบแข็งๆนิดนึงครับ อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเซ็ตมาประมาณนี้นะ ส่วนอย่างอื่น มันก็เหมือนรถทั่วๆไปอะครับ การเก็บเสียงก็อาจจะมีแบบเสียงเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่โดยรวมถามว่าเป็นยังไง คือผมจะบอกว่าเรื่องระบบความปลอดภัยอะคือนึกถึง Haval H6 ได้เลย เพราะว่ามันเหมือนกันมาก มันเหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะ แล้วก็ คือวันนี้ครับมันไม่ได้ test อะไรเยอะ เนื่องจากแบบว่ามีลูกค้าเข้ามารอคิวเนาะแล้วก็ที่สำคัญอะรถอะมันมีให้ test แค่1คันเท่านั้น มันก็เลยจะได้ test ได้แค่ประมาณ10นาทีอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังจะไม่รู้อะไรเยอะ แต่โดยรวมของวันนี้ก็ถือว่ารถของ Ora Good Cat นะครับน้องแมวของเราเนี่ยทำได้ดีนะครับในระดับที่ผมรู้สึกว่า มันน่าจะคุ้มนะครับกับเงินที่เราจ่ายไปเนาะก่อนที่จากกันไปนะครับผมฝากไว้เช่นเดิมนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารในช่องของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย